ที่ได้ปรารภอย่างถ่องแท้ ทรงมุ่งมั่น
มองกล้องหน่อยครับมองตรงนี้หน่อยครับ
เครือข่ายที่เราเข้ามาหนุนกันที่เรียกว่าเครือข่ายร่วมสร้างตำบลท้องถิ่นน่าอยู่ครับ
อืมอืม
ครับ
ในประเทศเยอะไหมครับที่เป็นเครือข่ายของสสส
ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย แห่งตอนนี้ครับที่จะลุกขึ้นมานะครับ หนึ่งพันแปดร้อย แห่งนี้มีทุกภาคนะครับภาคภาคใต้ภาคอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ช่วงที่โดนน้ำท่วมตอนนี้ประมาณที่หนักๆนี่ประมาณยี่สิบหกจังหวัดในภาคกลางเพราะฉะนั้นภาคอื่นก็มาช่วยได้ ครับเราตอนนี้เราช่วยประสานเครือข่ายที่ว่าเนี่ยถ้าพวกอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวหรืออะไรเนี่ยหน่วยงานราชการมีเยอะมากเลยนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้เมล็ดพันธุ์ข้าวนี่ก็มาจากกระทรวงเกษตรนะครับ คราวนี้สิ่งที่เราเข้าไปหนุนคือทำให้เขามีแผนที่ดีก่อนไม่งั้นนี่เข้ามาแล้ววุ่นวายเลยถูกไหมสมมติเมล็ดพันธุ์ข้าวมาชาวบ้านไม่ได้คิดไว้ก่อนคุณก็เพาะปลูกไม่ได้ก็ไปช่วยให้เขามีแผนแล้วก็เอาระดมกำลังจากข้างๆจากอบต.ใกล้เคียงมาช่วยกันซึ่งถ้ามีอย่างนี้เขาก็จะเร็วมากเลย ครับถ้าทำอย่างนี้เดี๋ยวภายในปีนึงเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะลุกกลับมาได้เหมือนเดิมครับ